สงครามดิวด่วน วันนี้โบพาทุกคนมาเดินงาน Smart เอส เอ็ม อี Expo ที่ Impact เมืองทองธานี ที่เขารวบรวมแฟรนไชส์และธุรกิจที่น่าลงทุนมาให้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ธุรกิจ เรียกได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยค่ะ
บอก
ได้เลยว่าลดกระหน่ำทั้งงานที่อยากทำธุรกิจอยากต่อยอดธุรกิจต้องมางานนี้
ใคร
แต่เอ๊ะ ร้านอะไรอะทำไมคนเยอะจัง เราก็อยากรู้อยากเห็นซะด้วยสิ อ่ะ งั้นแวะร้านนี้เลย ลูกชิ้นแม่ประนาม คนสวยเขากินกันแน่นอนค่ะ เราสวยเราต้องกินค่ะ ลูกชิ้นเขาก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ชอบแบบไหนหยิบได้เลยค่ะ ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ค่ะ แต่จัดไปแล้วค่ะหกไม้จุกๆ น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกถึง สี่ แบบเผ็ดมากเผ็ดกลางหวานแล้วก็หม่าล่าวันนี้โบเลือกเป็นเผ็ดกลางนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะชิมกันเลยค่ะ แกคือลูกชิ้นเขานุ่มเด้งมากตัวน้ำจิ้มคืออร่อยเข้มข้นสำหรับใครที่สนใจธุรกิจนี้
และ
รับรองได้โปรพิเศษแน่นอน เพราะตอนนี้เราอยู่กับคุณวาเจ้าของแฟรนไชส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าถ้าสมมติว่ามีคนสนใจราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาในงานนี้เนาะในงานนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท อันนี้คือรวม แวต แล้ว แล้วก็ฟรีค่าขนส่งไปเลยสองพันห้าใช่อุปกรณ์พร้อมขายเลยใช่เคาน์เตอร์ก็จะเป็นคี kiosk เมตรเมตรห้าสิบใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆค่ะทุกคน
ใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่ต้องเริ่มจากศูนย์แวะมาเจอกันที่บูธนี้เลยงานมีตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮเจ็ด ที่ Impact เมืองทองธานี